สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอชุดปรัชญาหยินหยางนะครับวันนี้ก็ได้มาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ โดย อี พี ที่สามเนี่ยจะเป็นการเจาะลึกรายละเอียดของปรัชญาหยินหยางในเรื่องของวงกลมวงเล็กๆสองวงนี้นะครับ ซึ่งในสอง อี พี แรกเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยจะพูดถึงวงกลมวงใหญ่นะครับก็คือวงกลมวงนี้ นะครับโดยที่วงกลมวงใหญ่นั้นแบ่งเป็นสองฝั่งย่อยๆนะครับก็คือหยินและหยางเราซื้อวาดรูปไม่ค่อยสวยนะก็สมมติว่าเป็นวงกลมแล้วกันนะครับนี่เป็นหยินและหยางนะครับ โดยที่ขั้วที่สีดำนั้นเราเรียกว่าหยินครับแล้วก็ขั้วของสีขาวเราเรียกว่าหยางนะครับ โดยใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยหรือคลิปที่หนึ่งเนี่ยเราซื้อได้อธิบายอย่างละเอียดเลยว่าหยินมีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็หยางมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ พอมาถึง อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สองเราซื้อก็พาไปดูหยินหยางในชีวิตประจำวัน ว่าเราจะดูรู้ได้ยังไงว่าในชีวิตประจำวันที่เราเจออยู่เนี่ย อะไรคือหยินแล้วก็อะไรคือหยางนะครับ พอมาถึง อี พี ที่สามเนี่ย เราซื้อจะพามารู้จักกับวงกลมวงเล็บสองตัวนี้ครับ โอเคนะครับ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองนะครับเราพูดถึงซีกใหญ่ของสองวงกลมนี้นะครับซีกใหญ่ของสองวงกลมนี้ พอมาถึง อี พี ที่สามก็พามารู้จักกับวงกลมวงเล็บของสองวงนี้นะครับ โดยที่สีขาวคือหยางเพราะฉะนั้น สีขาวที่เป็นวงกลมวงเล็กเราเรียกว่า หยางน้อยครับอ่าชื่อน่ารักเลยแล้วก็สีดำที่เป็นสีดำวงกลมวงเล็กเราเรียกว่าหยินน้อยครับโอเคนะครับวันนี้จะพามารู้จักหยางน้อยกับหยินน้อยครับผม หยินหยางนะครับ เรามาทวนความเดิมกันก่อนนะครับว่าเวลาเราพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยสิ่งนั้นจะแบ่งออกได้เป็นหยินและหยางเสมอนะครับ โดยที่หยินและหยางนั้นสามารถแบ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกคำกล่าวนี้กันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้หรือในจักรวาลเลยแหละเมื่อเราพูดถึงสิ่งสิ่งใด สิ่งสิ่งนั้นจะแบ่งออกได้เป็นหยินและหยางเสมอนะครับโอเคนะครับและหยินหยางเนี่ยมันก็สามารถแบ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับแบ่งต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้เราทำตัวอย่างให้ดูนะครับเห็นไหมครับหยินก็แบ่งออกได้เป็นหยินหยางหยางก็แบ่งออกได้เป็นหยินหยางเห็นไหมครับมันแบ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเนี่ยแบ่งไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับหยางเองก็แบ่งได้เป็นหยินกับหยางนะครับ แล้วก็แบ่งไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกับของจริงกันดีกว่าเนาะเราซื้อเอาตัวอย่างที่ให้เห็นภาพง่ายๆก่อนละกันยกตัวอย่างเช่นการเรียนนะครับการเรียน การเรียน เอา เรื่องของการเรียนชั้นนักเรียนที่ต้องจบชั้นม สาม แล้วกัน ตอนนี้ตามหลักสูตรของประเทศไทยเนี่ย เมื่อนักเรียนที่จบชั้นม สาม เราจะมีสองทางเลือกให้เลือกใช่ไหมครับสองทางเลือกหลักๆนะ ก็คือสายสามัญกับสายอาชีพใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูว่าสายสามัญกับสายอาชีพอันไหนเป็นหยินอันไหนเป็นหยางนะครับ ในเรื่องการเรียนนั้นสายสามัญหรือที่เราเรียกว่าม สี่ ม ห้า ม หกอ่ะ สายสามัญถือเป็นหยินครับ ส่วนสายอาชีพถือเป็นหยางครับสายอาชีพก็คือสายอาชีวะนั่นเองถามว่าทำไมสายสามัญถึงเป็นหยิน แล้วทำไมสายอาชีพถึงเป็นหยางเพราะว่าสายสามัญเป็นสายที่ออกแบบหลักสูตรมาเพื่อให้เด็กที่เรียนต่อสายม สี่ ม ห้า ม หก หรือสายสามัญนั้น ไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยต่อครับคือไปรับความรู้ต่ออ่าไปรับความรู้เชิงทฤษฎีหรือในระดับสูงต่อ ส่วนสายอาชีพเนี่ยถามว่าสายอาชีพมีต่อในระดับมหาวิทยาลัยไหมมีครับแต่สายอาชีพเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อให้คนที่เรียนสายอาชีพจบไปแล้วไปทำงานหรือไปต่อเรื่องของลงเอ่อถ้าพูดแบบชาวบ้านคือต่องานพวกประเภทโรงงานโดยตรงคือเป็นสายที่ take action เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น สายอาชีพและสายสามัญเนี่ยเลยเป็นการแบ่งหยินหยางในเรื่องของการเรียนอย่าลืมนะครับเมื่อเราพูดถึงสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นจะแบ่งออกได้เป็นหยินและหยางเสมอนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราซื้อยกตัวอย่างเราซื้อพูดถึงเรื่องของการเรียนเพราะฉะนั้นการเรียนก็แบ่งออกได้เป็นหยินและหยางโดยที่หยินคือสายสามัญแล้วก็หยางคือเรื่องของสายอาชีพนะครับ แต่ถามว่าสายสามัญสายอาชีพเนี่ย เป็นหยินและหยางโดยสมบูรณ์เลยหรือเปล่าแบ่งต่อได้ไหมถ้าในตามหลักทฤษฎีหยินหยางแบ่งต่อได้ครับ สายอาชีพเนี่ยจะเป็นหยางแบบเพียวๆเลยไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ไหมครับ มันสามารถแบ่งออกได้เป็นหยินและหยางต่อ ยกตัวอย่างง่ายๆ สายอาชีพที่เรียนช่าง สายช่างเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะสายช่าง ก็คือถือเป็นสายหยางถามว่าทำไมถึงเป็นสายหยางล่ะเพราะว่าสายช่างเนี่ยเป็นสายที่เน้นเรื่องของการปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีถามว่าช่างเรียนเรื่องทฤษฎีไหมก็มีแต่เน้นเรื่องของการปฏิบัติเน้นของเรื่องการลงมือทำมากกว่า ในขณะเดียวกันเด็กสายอาชีพที่เรียนพวกที่เป็นหยินก็จะเป็นสายที่แบบเขาเรียกอะไรนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสายบัญชีเนาะถ้าเราซื้อจำไม่ผิดสายพาณิชย์อ่าสายพาณิชย์ ถ้าเรียกผิดเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเราซื้อไม่ได้จบสายอาชีพมาโดยตรงเราซื้อจบสายสามัญนะครับ สายพาณิชย์ก็ถือเป็นหยินเพราะว่าพาณิชย์นี่ก็จะเป็นเรียนพวกบัญชี เอ่อภาษา หรือแม้กระทั่ง คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็สามารถถ้าเกิดเราไปเจาะลึกกันจริงๆเนี่ยพาณิชย์ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นหยินหยางต่อแต่ไม่ขอพูดมากกว่านี้เนาะอันนี้คือทำให้เห็นคร่าวๆเพื่อที่ว่าจะได้ไม่งงและไม่ยาวกว่านี้ คราวนี้เรามาดูสายสามัญกันบ้างนะครับสายสามัญเนี่ย อะไรคือหยินอะไรคือหยางสายสามัญเนี่ย เมื่อเราพูดถึงการเรียน การเรียนเราแบ่งออกเป็นหยินหยางใช่ไหมอ่าสายอาชีพคือหยางสายสามัญคือหยิน แล้วเมื่อเรามาพูดถึงสายสามัญต่อสายสามัญก็แบ่งออกได้เป็นหยินและหยางเหมือนเดิม หยินและหยางสายสามัญคือสายที่เรียนตอบม สี่ ม ห้า ม หกใช่ไหมครับคือสายที่เราซื้อเรียนจบมาเนี่ย เรามาดูดิว่าเอ๊ะสายไหนเป็นหยินสายไหนเป็นหยางเราซื้อขอยกตัวอย่างแบบหลักสูตรในภาพรวมแล้วกันเนาะไม่เน้นในโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง สายวิทยาศาสตร์ครับคือหยินอ่าที่เราเรียกว่าเด็กวิทย์อ่ะ สายวิทย์ไม่ใช่หยินสายวิทยาศาสตร์คือหยางครับ ส่วนสายดนตรีสายศิลป์อ่ะเรียกว่าสายศิลป์คือหยินครับ เอ๊ะทำไมสาย ทำไมเราซื้อถึงแบ่งแบบนี้ทำไมมันถึงแบ่งเป็นหยินหยางได้แบบนี้เพราะดนตรีกีฬาไม่ใช่ยาเสพติดนะดนตรีกีฬาศิลปะพวกนี้ เป็นพวกเขาเรียกอะไรเป็นพวกที่ เอ่อใช้เรื่องของความรู้สึก ศิลปะเป็นศาสตร์ที่เรื่องใช้เรื่องของอารมณ์ใช่ไหมครับ ใช้เรื่องของความรู้สึกดนตรีนี่ไม่ต้องพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆนะครับ แต่ถามว่า แล้วดนตรีเนี่ย ดนตรีเนี่ย จะแบ่งสามารถแบ่งต่อเป็นหยินหยางต่อได้ไหมศิลป์สายศิลป์เนี่ยสามารถแบ่งต่อเป็นหยินหยางได้ไหมเราก็แบ่งได้ ถ้าเรารู้ลักษณะของหยินหยางเราจะสามารถแบ่งต่อไปได้ไม่รู้จบนะครับแต่วันนี้เราซื้อจะไม่ได้แบ่งแบบเจาะลึกขนาดนั้นนะครับ สายศิลป์อ่ะเราไปดูดิสายศิลป์อะไรที่เป็นหยางสมมุติว่าสายดนตรีเนี่ย การเล่นดนตรีครับ การเล่นดนตรี เล่นดนตรี เล่นดนตรีคือการ take action ใช่ไหมครับ take action การได้ร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยอ่า หรือการเรียนพวก ภาษา ภาษาก็ถือว่าเป็น หยินถามว่าภาษาเนี่ยทำไมถึงเป็นหยินเพราะอย่าลืมว่าหยินคือฝ่ายรับใช่ไหมครับภาษาเนี่ยถ้าเกิดเรามองกันให้เจาะลึกเนี่ยภาษาคือสิ่งที่มนุษย์ยุคก่อนๆเนี่ยเขาได้คิดไว้แล้วแล้วเรามีหน้าที่แค่รับรู้ว่าคำนี้พูดว่าอะไรคำนี้พูดว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรแบบนี้ นี่คือถือเป็นเราเลยเรียกภาษาว่าเป็นหยินอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีหยินหยางและสาหยินหยางนี่ก็สามารถแบ่งต่อไปได้อีกอ่ะเราไปดูตัวอย่างของวิทยาศาสตร์บ้าง วิทยาศาสตร์แบ่งหยินหยางต่อได้ไหม หยินหยางการทดลองไหมครับ การทดลองเนี่ยการได้ take action อันนี้คือหยางแน่นอน แต่วิทยาศาสตร์มีพวกดนตรีเอ้ยไม่ใช่ดนตรีอะไรนะทฤษฎีใช่ไหมครับ ทฤษฎีก็ถือเป็นหยินนะครับเห็นไหม เรียนทฤษฎีเรียนการคำนวณเรียนเรื่องของการวัดอะไรแบบนี้พวกนี้เป็นหยินเกือบทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับอยากจากตัวอย่างเนี่ย เวลาเราพูดถึงสิ่งสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งสิ่งนั้นจะแบ่งออกเป็นหยินและหยางได้เสมอ และในหยิน ก็สามารถแบ่งต่อได้เป็นหยินหยางและในหยางก็แบ่งต่อได้เป็นหยินหยางแบ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นปรัชญาของหยินหยางเลยสอนเราว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรที่เพียวเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงกัน ลองยกตัวอย่างเรื่องของคนอันนี้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิป อี พี ที่สองจะรู้นะว่าคนเนี่ยแบ่งออกเป็นหยางก็คือชายหญิงก็คือหญิงใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าหยินหยางแบ่งต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ผู้ชายชายคือหยางใช่ไหมครับ ผู้หญิงคือหยินอ่า ในหยินมีหยางในหยางมีหยินแบ่งต่อได้ไหม หยาง อ่าแล้วก็หยิน ในหยางมีหยิน อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยผู้ชายที่ถือเป็นหยางถามว่าผู้ชายมีเพศที่สามไหม มีใช่ไหมครับอ่าเราซื้อเขียนย่อๆนะเพศที่สามนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชายแท้ใช่ไหมครับ ชายแท้ แล้วถ้าเพศที่สามเนี่ยเราไปดู ก็แบ่งอีกรุกรับเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมครับผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้หญิงก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนแบบนี้ดีกว่าผู้หญิงก็มีหญิง แท้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเพศที่สาม ใช่ไหมครับ เพศที่สามอ่าแล้วคราวนี้เพศที่สามก็แบ่งเหมือนผู้ชายเลยมีรุกมีรับ เห็นไหมครับว่า หยินหยางแบ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดชายแท้แบ่งต่อยังไง ชายแท้แบ่งต่อไงผู้ชายที่เป็นพวก เขาเรียกอะไรนะแบบพวกลุยๆพวกนักกีฬาพวกสายบู๊ อ่าก็จัดเป็นหยาง ผู้ชายที่เป็นนักคิดทฤษฎีเป็นพวก ชอบอะไรนักวิชาการอันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะก็ถือเป็นหยินนะครับเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดไปศึกษาต่อไปเรื่อยๆมันแบ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับ เหมือนกันนะครับก็อันนี้คือตัวอย่างของคนใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างของอื่นๆต่อ อากาศ อากาศมีร้อนกับมีหนาวนะครับ อากาศร้อนเราถือเป็นหยางใช่ไหมครับ อ่าอากาศร้อนถือเป็นหยางอากาศหนาวถือเป็นหยินใช่ไหมครับอ่าแล้วคราวนี้เรามาดูดิ ในหยินมีหยางใช่ไหมครับแบ่งต่อไปเรื่อยๆได้อีกนะครับ อันนี้ก็แบ่งต่อไปเรื่อยๆได้อีกหยินหยาง อ่ะ อากาศร้อน ถามว่า ร้อนคือหยางใช่ไหมครับถามว่าในความร้อนมีความเย็นไหม มี แต่ว่าความเย็นเนี่ยเมื่อเทียบกับ ในเวลากลางวันเนี่ยความเย็นมันจะน้อยกว่าใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ ร้อนแสงแดดอ่า แสงแดด ความเย็นในที่นี้ก็คือเงาไงครับ โอเคไหมครับในกลางวัน มีเงาโอเคป่ะแล้วก็ อากาศหนาวหนาวลองนึกถึงเวลากลางคืนใช่ไหมครับ อากาศหนาวนี้ก็คือความมืดใช่ไหมครับ หยางนี่ก็คืออะไร แสงจันทร์นี่ครับ แสงไฟ แสงไฟแสงจันทร์ดวงดาวอะไรพวกนี้ เห็นไหมครับถามว่า ช่วงเวลาที่อากาศหนาวสุดๆมีความอบอุ่นไหมครับ มีใช่ไหมครับ ในใต้ท้องทะเลที่เย็นจัดๆมีภูเขาไฟอยู่ไหมครับ ก็มีใช่ไหมครับในดวงอาทิตย์ที่ร้อน ร้อนแบบแผดเผาได้ทุกอย่าง มีจุดดับอยู่ไหมครับก็มีใช่ไหมครับในหยินมีหยางในหยางมีหยินไงครับนี่คือหลักการธรรมชาติของปรัชญาหยินหยางเลยที่คนจีนโบราณเขาพบ เราไปดูตัวต่อไปนะครับตึกอ่าตึกก็มีตัวตึกกับแบบแปลนอันนี้เราซื้อไม่ขอเขียนมากแล้วเนาะ ตัวตึกเราถือเป็นหยางใช่ไหมครับเขียนหน่อยก็ได้ <laughs> ตัวตึกเราถือเป็นหยางใช่ไหมครับ แบบแปลนเราเขียนเป็นเราถือเป็นหยินอ่าถามว่าตัวตึกเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เพียวๆเลยไหมจะเป็นวงกลม ก่อเป็นเหล็กเส้นอะไรแบบนั้นเลยไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีรูปร่าง ใช่ไหมครับ รูปร่าง มีสี ซึ่งตัวเนี้ยถือเป็นหยินครับ ตัวเนี้ยถือเป็นหยินเพราะว่ารูปร่างสีมันทำให้เกิดความรู้สึกนี่ครับ เวลาเราเห็นรูปตึกรูปทรงประหลาดเนี่ยเราเกิดความรู้สึกอ่าความรู้สึกเนี่ยก็คือความเป็นหยินใช่ไหมครับ ในตัวอย่างอย่างนี้ก็คือเรื่องของการใช้งานอ่า การใช้งาน การใช้งานการใช้สอยก็คือการเข้าไป take action ในตัวตึกอันนี้ก็ถือเป็นหยาง โอเคเนาะอันนี้อันนี้น่าจะพอจับทางได้เนาะ แบบแปลนเนี่ยที่เราถือเป็นหยินอ่ะเราไปดูดิความเป็นในหยินมีหยางในหยางมีหยิน แบบแปลนเนี่ยการที่เราร่างแบบแปลนเราต้องอิงตามสภาพความเป็นจริงด้วยใช่ไหมครับมันต้องมีการคำนวณล่ะ ใช่ไหมว่ามันจะมีโอกาสเกิดได้ไหม ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาสร้างแค่ไหนต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรคุ้มทุนไหมพวกนี้เป็นหยางหมดเลยเพราะว่าถือเป็นการ take action ในทางความคิด ในขณะเดียวกัน ความเป็นหยินก็คือ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น การที่เราสร้างเสร็จเนี่ย เราจะได้รับอะไรจากการสร้างสิ่งนี้ได้ความสุขได้ผลกำไรเกิดความรู้สึกดีดลูกคิดในรางแก้วแล้วอ่าอันนี้ก็คือความเป็นหยินนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปกันเลยครับ เพลงอ่าการที่เราร้องเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยการที่เราร้องออกไปการร้องคือการได้ take action มันก็คือการที่เป็นหยาง การฟังก็คือการรับเข้ามา มันก็คือความเป็นหยินใช่ไหมครับในขณะที่เราร้องเนี่ยอ่าในขณะที่เราร้องเนี่ยถือความเป็นหยางใช่ไหม แต่กว่าที่เราจะร้องได้เนี่ย มันก็ต้องมีเขาเรียกอะไรมันก็ต้องมี ความเขาเรียกความคิดอยู่ในหัวมีเนื้อเพลงอยู่ในหัวมีใครที่จู่ๆไม่มีเนื้อเพลงเราจะร้องเพลงออกมาได้ไหมมัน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 ยากใช่ไหมครับ อ่ามันมีเนื้อเพลงอยู่ในหัวมันถึงร้องออกมายิ่งถ้าเป็นนักร้องเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบมีทิศมีความดนตรีมีจังหวะจากโคนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือนี้คือในหยินมีหยาง การฟังบางทีเราฟังมากๆเข้าเนี่ยเกิดมีเพลงมันๆเนี่ยเราฟังปุ๊บเราเกิดอารมณ์อยากจะเต้นตามอ่าหรือเราเกิดฟัง เกิดอกหักมามาฟังเพลงอกหักโอ้โหมันบาดใจเข้าไปอีกเกิดอารมณ์ร้องตามในหยินมีหยางในหยางมีหยินไงครับ โอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อๆไปสถานการณ์อันนี้เราซื้อเคยบอกไปแล้วเนาะครับว่าสถานการณ์เนี่ยสงครามถือเป็นหยางสันติภาพถือเป็นหยิน ท่ามกลางสงครามเนี่ยลองนึกถึงนะช่วงสมัยสงครามโลกเนี่ยที่สภาวะโลกตอนนั้นมันเป็นหยางมากๆเลยเนี่ย ถามว่ามีการเจรจาสงบศึกไหมมี มีการพูดคุยไหมก็มีใช่ไหมครับ มีในส่วนมี ส่วนของโลกที่เป็น ความสงบไหมก็มีถ้าเกิดลองไปอ่านประวัติศาสตร์ดีๆนะตอนที่ในยุโรปเนี่ยที่เขารบกันเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่ได้รับผลกระทบทางสงครามเลย ลองไปดูศึกษาประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็คือความเป็นหยินในหยาง สันติภาพ โลกเราทุกวันนี้ถือเป็นโลกที่อยู่ในยุคของสันติภาพก็คือมันไม่ได้มีสงครามใหญ่ แต่ถามว่ามันไม่ได้มีสงครามใหญ่เนี่ยมันมีสงครามย่อยไหมมันก็มีใช่ไหมครับเดี๋ยวประเทศนู้นรบกันประเทศนี้รบกันรบกันประปรายไปทั่วเห็นไหมครับในหยินมีหยาง ในหยางก็มีหยินอย่างตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะก็มียังมีลบๆกันอยู่แต่ในขณะเดียวกันประเทศเราก็สงบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือตัวอย่างของหยินและหยางครับก็คือปรัชญาของวงกลมตรงเนี้ย ใน อี พี ที่สามเนี่ยเราพูดถึงวงกลมใช่ไหมครับ อ่าวงกลมเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แบ่งเป็นหยินและหยาง และในหยินมีหยาง ในหยางมีหยิน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง และในความสมบูรณ์แบบก็คือความไม่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง งงแล้วก็ซึ้งลึกไปด้วยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะไปอธิบายต่อใน อี พี ถัดไปนะครับ วันนี้เอาให้รู้ไปก่อนแล้วกันว่าวงกลมวงเล็บเนี้ยมันคืออะไรนี่นะครับ อันนี้ก็รู้แล้วเนาะมันคือหยางน้อยหยินน้อยแล้วก็สรุปก็คือในหยินมีหยางในหยางมีหยิน เดี๋ยวคลิปหน้าถัดไปเนี่ยจะมาอธิบายให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวกล่าวอำลาเป็นภาษาจีนแล้วกัน ใจเจียนครับ ใจเจียน ใจเจียน